สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่คาราบาวคัพโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม ฟันเมอร์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านจอห์น บรูค มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไบรตันความพร้อมในวันนี้ ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือชาวเยอรมันมีแนวโน้มที่จะไร้ชูเอาเปโดรเหมือนเดิม โดยกองหน้ารายนี้กำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างรับใช้ทีมชาติบราซิล ต่อกรณีดังกล่าวจอร์จี้รุตแต่มีโอกาสลงตัวจริงเป็นเกมที่สองในรอบห้าวันหรือไม่ก็เป็นอีแวนเฟอร์กูสันหัวหอกไอร์แลนด์ที่จะได้ออกสตาร์ท สำหรับเจมินเนอร์ คาดว่าจะกลับมาได้ในเดือนตุลาคมจากปัญหาที่เอ็นหลังหัวเข่าส่วนมัตวิฟเฟอร์และแมตต์โอไรลี่ก็อยู่ในช่วงพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเหมือนกัน เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนวูฟแฮมตันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ กุนซือแกรี่โอนิลน่าจะขาดอังเดรตริงดาร์กองกลางและรยานเอ็ดนูรีตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนื่องจากได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่แพ้ นิวคาสเซิล กอนซาโลเกเดสซึ่งลงสำรองในเกมดังกล่าวน่าจะได้เป็นตัวจริงแทนยอร์เกนสตราลาเซนกองหน้านอร์เวย์ซึ่งคงได้พักขณะที่คาร์ลอสฟอร์บและทอมมี่ดอยก็น่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทเช่นกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไบรตันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยเจสันสตีน ทาริกแลมตี้ อดัมเว็บสเตอร์ อีกอร์ชูลิโอ แฟดีคาดิโอกลู ยาคุบโมเดอร์ ยาซินอาจารี คาเมรอนเปอร์เปียน ฮูลิโอเอนซิโซ ชิมงอาดิงกรา อีแวน เฟอร์กูสัน วูฟแฮมตันจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นำทีม โดยโชเซ่ซา เปโดรลิมา ซานติอาโกบวยโน แคร็กดอสัน แมตต์โดเฮอร์ตี้ ทอมมี่ดอย มาริโอเลมิน่า คาร์ลอสฟอร์ปาบนซาราเบีย ฮวางฮี ชาน กอนซาโล เกเดส ทัศนะของคู่นี้ ไบรตันน่าจะมีการ rotation ทีมหลายตำแหน่ง ซึ่งคงทำให้ระดับมาตรฐานของพวกเขาลดลงไปแม้วูฟจะมาเยือนทว่าตัวนักเตะขุมกำลังเชิงลึกก็ถือว่าใช้ได้พบกันนัดนี้ทีมเยือนน่าจะสู้ไหวมองแล้ว มีโอกาสที่วูฟจะไม่แพ้ในเวลาปกติ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไบรตันเปิดบ้านเสมอวูฟแฮมป์ตันไปด้วยประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ